สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาคดีปกครองรวมถึงการบังคับคดีครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ โทรไปที่ 088 919 6195 ครับ หัวข้อในวันนี้ครับ ฝรั่งเศสอาณานิคมไม่เคยสิ้นสูญ มีคนบอกว่า เอ๊ะหัวข้อแบบนี้ผมจะมาใส่ร้ายฝรั่งเศส ดิสเครดิตอะไรหรือไม่ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับผมนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริง และข้อมูลข้อเท็จจริงทุกวันนี้มันไม่สามารถ ที่จะโกหกกันได้ง่ายๆนะครับเพราะยุคนี้เป็นยุคข้อมูลข่าวสาร ท่านคลิกเข้าไป search ใน Google นิดเดียวก็รู้แล้วคลิกเป็นภาษาอังกฤษ ก็รู้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องแปลเยอะแยะ นะครับถ้าพูดถึงฝรั่งเศสครับในยุคล่าอาณานิคมเราคงจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ก็คือเหตุการณ์รศ. 112แต่หลังจากที่ยุคอาณานิคมสิ้นสูญถ้าเราจำได้นะครับ ในเวียดนามในลาวนะครับในกัมพูชาซึ่งฝรั่งเศสเคยมาครอบครองอยู่ฝรั่งเศสก็พ่ายแพ้ให้กับเวียดนามและลาว เป็นการปลดแอก ออกจากเจ้าอาณานิคม ในส่วนของอังกฤษนั้นก็ออกจากพม่าออกจากอินเดีย ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกงี้ครับว่า ประเทศใดก็ตามครับ อย่างประเทศอังกฤษเนี่ยเมื่อเข้าไปปกครองที่ไหนความเจริญในเรื่องการศึกษาในเรื่องภาษาก็ยังมีอยู่บ้าง แต่เมื่อออกไปแล้วอังกฤษใช้วิธีการแบ่งแยกและปกครองครับ ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีของอินเดียเมื่ออังกฤษออกไป อังกฤษก็แบ่ง ประเทศนี้ออกเป็น2ประเทศก็คืออินเดียซึ่งนับถือฮินดูและซิก และก็ปากีสถานตะวันตก และก็ปากีสถานตะวันออกซึ่งเป็นบังคลาเทศ ในปัจจุบัน วิธีการแบบนี้ครับมันทำให้เกิดการอพยพของ พี่น้องชาวอินเดียที่เป็นมุสลิมข้ามไปข้ามมาระหว่างปากีสถานกับบังคลาเทศ และนำไปสู่การสังหารหมู่การข่มขืนทำให้เกิดความวุ่นวายในภูมิภาค ดินแดนบางดินแดนครับเช่นจัมมูแคชเมียร์อังกฤษวางเอาไว้กักกักเอาไว้ให้ปากีสถานกับอินเดียทะเลาะกัน นี่คือวิธีการแบบอังกฤษครับ ในขณะที่ฝรั่งเศสนั้นจะเห็นได้เลยว่าฝรั่งเศสไปอยู่ประเทศไหนประเทศนั้นไม่ค่อยเจริญนะครับ เพราะสิ่งที่ฝรั่งเศสทำ กับเวียดนามกับลาวกับกัมพูชาก็คือการดูดกลืนทรัพยากรอย่างเดียวครับนั่นคือวิธีแบบฝรั่งเศสที่ใดก็ตามมีทรัพยากร ที่นั่นฝรั่งเศสจะเข้าไปไม่พัฒนาด้วย และดูดอย่างเดียวและเมื่อออกจากตรงนั้นไปก็จะทำลาย นั่นคือความโหดร้ายของฝรั่งเศส เอ๊ะแต่ในยุคปัจจุบันนี้ครับ ที่ดูเหมือนว่าฝรั่งเศสนั้นกลายเป็นประเทศที่สวยงามโอหลาล้านะครับ มี แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามใครๆก็อยากไปเที่ยวฝรั่งเศสครับใครๆก็อยากใช้น้ำหอมฝรั่งเศสหรือว่าใช้ แบรนด์เนมฝรั่งเศส ใครๆก็รู้ว่าฝรั่งเศสเป็นเจ้าเทคโนโลยีอย่างนิวเคลียร์ นะครับมีรถยนต์อย่างเรโนเปอร์โย แล้วก็มีอีกหลายๆอุตสาหกรรม ในฝรั่งเศสนึกถึงชีสของฝรั่งเศสนึกถึงภาพ ที่สวยงามนึกถึงระบบรัฐสวัสดิการของฝรั่งเศสดินแดนแห่งสิทธิ และเสรีภาพ แล้วมันจะมีอาณานิคมได้อย่างไร ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าในเวียดนามในกัมพูชาในลาวนั้นฝรั่งเศสต้องถอนออกไปแบบเกือบเบ็ดเสร็จ แต่ใน14ประเทศครับ ในแอฟริกาตะวันตก ใน เซ็นทรัลแอฟริกาแอฟริกากลางนั้น ฝรั่งเศสประกาศถอนกองกำลังออกไปก็จริงครับแต่ยังดำรง ระบบ <coughs> อาณานิคมที่เรียกว่า Neo-Colonialism ครับ ลัทธิ อาณานิคมใหม่อยู่เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าแบบนี้ให้ท่านตัดสินเอาเองนะครับว่า มันคือ อาณานิคมใหม่จริงหรือไม่ครับ ก่อนหน้านั้นครับทางแอฟริกาเหนืออย่างแอลจีเรีย ฝรั่งเศสเคยประกาศให้แอลจีเรียเป็นจังหวัดหนึ่ง ของฝรั่งเศสและเมื่อชาวแอลจีเรียลุกฮือขึ้นมาครับ ก่อนหน้านั้นชาวฝรั่งเศสเข้าไปอยู่อาศัยในแอลจีเรียนะครับเพราะว่าถือว่า เป็นจังหวัดหนึ่งนั่นเอง นะฮะเข้าไปสร้าง เมืองทุกอย่าง แต่เมื่อ ชาวแอลจีเรียลุกฮือขึ้นมาครับฝรั่งเศสขนคนออก ปิดธุรกิจทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรไว้ให้แอลจีเรียเลยในเมื่อคุณแข็งขืนที่จะ ไม่เป็นอาณานิคมไม่เป็นจังหวัดหนึ่งของฝรั่งเศสครับ รายชื่อประเทศกับในเขตแอฟริกาตะวันตกและเซนทรัลแอฟริกาผมยกตัวอย่างนะครับเช่นประเทศมาลี ประเทศไลบีเรียประเทศโคตเดอวัวนะครับหรือไอวอรี่โคสต์ ประเทศคองโกประเทศชาร์ดบุรุนดีเซนทรัลแอฟริกาไนเจอร์ มอริทาเนีย นะครับกินี คองโกบูกินาฟาโซ โตโก ไนเจอร์พวกนี้นะครับท่านจะเห็นว่า พวกนี้คือประเทศที่ถ้าใครดูฟุตบอลจะเห็นได้เลยว่านักเตะทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีต้นกำเนิดจาก คนในกลุ่มประเทศพวกนี้ซึ่งในปารีสเนี่ยจะมีเขตหนึ่งเลยนะครับที่เป็นเขตที่อยู่ของนักฟุตบอลและจับไปฝึก ก็คือประเทศจากกลุ่มพวกนี้ ทีนี้ครับประเทศกลุ่มพวกนี้ที่เป็นเวสต์แอฟริกาแอฟริกาตะวันตกกับแอฟริกากลางนั้น เขายังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสได้อย่างไร นะครับ ผมเรียนให้ทราบครับฝรั่งเศสมีวิธีการครอบงำที่แยบยลครับหนึ่งครับฝรั่งเศสจะเลือกคนเก่งๆในประเทศเหล่านี้ นะครับ จะเลือกคนเก่งๆคนที่มีแววครับแล้วก็ให้ทุนการศึกษาไปเรียน ในฝรั่งเศส ถ้าท่านไปสืบดูนะครับประธานาธิบดีหรืออดีตประธานาธิบดีในประเทศแถบนี้ครับ หลายคนเหลือเกินที่จบการศึกษาจากปารีสครับ ซึ่งก็ทำให้ถูกครอบงำมาเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นตัวแทนของฝรั่งเศสในการปกครอง และหากประเทศใดก็ตามครับที่คนในประเทศมีคนฉลาดขึ้นมาแต่ไม่เข้ากับฝรั่งเศสมีการแข็งขืนขึ้นมานะครับฝรั่งเศสก็พร้อมจะใช้กำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการสร้าง proxy war ทำให้เกิดสงครามท่านจะเห็นว่าในดินแดนเวสต์แอฟริกาแล้วก็เซนทรัลแอฟริกานั้น เกิดสงครามบ่อยมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ คนที่ฝรั่งเศสฝึกมาอย่างดีและเข้ามาปกครองนั้นทั้งเรียนหนังสือเก่งทั้งพูดเก่ง ทั้งเป็นวิชาการ ก็สามารถที่จะปกครองในหลายๆประเทศ ที่มีเด็กในคาถาของฝรั่งเศสปกครองอยู่ 2ครับเรื่องภาษาครับภาษาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ นะฮะถ้าเรารู้ภาษาหนึ่งภาษาใดเราสามารถเข้าถึง <coughs> ข้อมูลของประเทศนั้นแล้วในจิตวิญญาณความรู้สึกผมเรียนให้ทราบนะครับเราก็จะกลายเป็นคนของประเทศนั้น โดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ท่านทราบไหมครับว่า ทุกวันนี้ประเทศฝรั่งเศสนั้นใช้สกุลเงินยูโร เป็นที่เรียบร้อยแต่14ประเทศเหล่านี้ทุกวันนี้มีสกุลเงินที่เรียกว่า CFR ฟรัง เป็นสกุลเงินของฝรั่งเศสนะครับ14ประเทศนี้ใช้เงินฟรัง นั่นหมายความว่าฝรั่งเศสมีอำนาจทางการเงิน เหนือประเทศเหล่านี้ แม้ว่าประเทศตัวเองใช้ยูโรแต่ประเทศในกลุ่มนี้ใช้เงินฟรังฮะ และแปลกนะฮะเมื่อเงินยูโรแกว่งเงินฟรังใน14ประเทศในแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลางก็จะแกว่งตามไปด้วยครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นในเรื่องของ resource ครับ ในเรื่องของทรัพยากร กลุ่มประเทศเหล่านี้ครับผมเรียนให้ท่านทราบครับว่ามีทรัพยากรมหาศาลจริงๆและนั่นเป็นสิ่งที่ฝรั่งเศสบอกเอาไว้เลยตอนออกไปเลยบอกว่าถ้ามีการขุดค้นพบทรัพยากรใดๆในกลุ่มประเทศเหล่านี้จะต้องขายให้ฝรั่งเศสก่อนจะต้องให้บริษัทฝรั่งเศส ได้รับสิทธิ์สัมปทานก่อน ถ้าฝรั่งเศสไม่เอาแล้วจึงจะให้ประเทศอื่นได้ผมยกตัวอย่างมาลีฮะ มาลีเป็นประเทศที่มีทองคำเยอะมาก ไลบีเรียเป็นประเทศที่มีเพชรครับ คองโกเป็นประเทศที่มีทองคำและก็ปิโตรเลียมครับ นะฮะทองคำและก็ปิโตรเลียม ประเทศอย่างชาดมียูเรเนียม นะฮะ และอีกหลายๆประเทศครับมีทั้งทองมีทั้งน้ำมัน และที่ทีเด็ดคือรวันดาฮะรวันดาที่เคยเกิดสงครามกลางเมือง มีน้ำมันแหล่งใหญ่มากๆครับ ประเทศอย่างกินีก็มียูเรเนียมครับ ท่านจะเห็นได้เลยว่าทำไมฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจอันดับต้นๆของยุโรปและอันดับต้นๆของโลก อันดับ3ของยุโรปอันดับ7ของโลกใบนี้มีหัวรบนิวเคลียร์มากมาย เพราะฝรั่งเศสมีแหล่งแร่ยูเรเนียม นะครับมีแหล่งแร่ยูเรเนียมสำคัญจาก ประเทศแอฟริกานั่นเอง นะฮะ ดังนั้นครับทุกวันนี้ฝรั่งเศสกินเงียบกินลึกนะครับปกครองทั้งในเรื่องการศึกษาในเรื่องภาษาในเรื่องการเงินครับ ในเรื่องการทหารครับ มี ในตอนที่ฝรั่งเศสออกไปนั้นนะครับก็มีการกำหนดให้14ประเทศ เหล่านี้นะครับห้ามไปทำความร่วมมือทางทหารกับประเทศอื่น ยกเว้นฝรั่งเศสแม้แต่สหรัฐนะครับอย่าลืมว่าฝรั่งเศสนั้นซี้กับสหรัฐ เรียกว่าแบ่งเค้กกันเลยนะครับสหรัฐคุณเอาลาตินอเมริกาอเมริกาใต้ไปฝรั่งเศสเอา14ประเทศและหากฝรั่งเศสเกิดสงครามครับก็มีสัญญาเขียนเอาไว้ว่าประเทศแอฟริกาเหล่านี้ต้องไปร่วมรบกับฝรั่งเศสครับ ที่สุดๆเลยครับเรียกว่า colonial tax ครับคำนี้ท่านไป search ดูได้ครับ colonial tax บัญญัติเอาไว้อย่างนี้ครับว่า <coughs> ภาษี อาณานิคม เงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับที่สำรองเป็นดอลลาร์สำรองเป็นทองคำของกลุ่ม14ประเทศเหล่านี้ 50% ครับ จะต้องเก็บอยู่ในรูปพันธบัตร ของรัฐบาลฝรั่งเศสบังคับไว้เลยนะครับ ดังนั้นครับแม้ว่า ในเชิงนิตินัยดูเหมือนฝรั่งเศสจะไม่ใช่เจ้าอาณานิคมแบบโบราณนะครับที่ส่งกองกำลังไปยึดมีผู้สำเร็จราชการมีกระทรวงโคจินไชน่าแต่ฝรั่งเศสยังดูดครับ ดูดทรัพยากรจาก14ประเทศแอฟริกาทุกเมื่อเชื่อวัน ส่งคนที่ตัวเอง เรียกว่าเอาไปเรียนที่ปารีสเข้ามาปกครองเข้ามาปั่นหัว นะครับครอบงำทั้งในเรื่องภาษาระบบการเงินทรัพยากรกองทัพรวมถึงการเก็บภาษีด้วย เดี๋ยวผมจะมาขยายความในตอนต่อๆไปที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆครับ แต่ตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือใน ประเทศกินีครับ เมื่อประธานาธิบดีเซกองตูเล่นะครับบอกว่าเราต้องการที่จะออกจากอำนาจของฝรั่งเศสครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชาวเดอโกลสั่งเลยครับว่าให้ถอนธุรกิจถอนทุกสิ่งทุกอย่างออกจากกินี และเผาบ้านเผาเรือน ชาวฝรั่งเศสที่ไปทำปศุสัตว์ในกินีเมื่อจะออกมาก็ฆ่าวัวฆ่าควายจนหมดสิ้นเรียกว่าถ้าอยู่ไม่ให้เรา เราก็ไปและจะไม่เหลืออะไรให้เลย นี่คือลัทธิล่าอาณานิคมใหม่ของฝรั่งเศสที่ยังทำในทุกๆวันนี้แล้วเรื่องในแอฟริกานั้นมีเยอะเหลือเกินเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมครับโลกของธุรกิจนั้นจะเดินไปข้างหน้าได้ทุกวันนี้ครับ โดยเฉพาะยิ่งสังคมไทยเราครับการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายครับมันต้องมีหลักการมีขั้นตอนมีวิธีการ ต่างๆระหว่างที่ดำเนินการเกิดปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายครับในคอร์สออนไลน์ Millionaire Ticket ครับมีคำตอบและท่านสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ท่านจะเห็นเลยว่าผมเห็นเลยนะครับว่า ในการค้าขายออนไลน์คนหนึ่งทำไมทำได้ดีคนทำไม่ดี ถ้าท่านเรียนคอร์สนี้ท่านจะรู้เลย <coughs> เพราะว่าเขาทำต่างกันคอร์สนี้จะออกแบบรูปทรงให้ท่าน ในส่วนของการเทรดในเวลานี้ครับมีตลาดเจ๋งๆนอกเหนือจากที่เขาโฆษณากันเยอะแยะครับที่ราคา กำลังวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นและท่านสามารถ เอาไปทำกำไรได้ครับท่านที่ชอบเทรดก็เข้าไปเรียน Trade in Crisis 2021 ได้ ออนไลน์ Millionaire Ticket 5,000 บาท Trade in Crisis 4,000 บาทครับ แต่ถ้าท่านสมัคร2คอร์ส 6,000 บาทได้ความรู้เน้นๆแน่นอนแบบที่ผมจัดรายการในทุกๆวันนี้ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตรุ่งแสงได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ